Gyro อุปกรณ์ตรวจจับการล้มของผู้สูงอายุ เชื่อมต่อผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สามารถตรวจจับการล้มได้ทันที และสามารถแจ้งเตือนผ่าน LINE Application บนสมาร์ทโฟนของผู้ดูแล บริษัทมุ่งเน้นการทำธุรกิจแบบ B2B ซึ่งมีกลุ่มลูกค้าเป็นบริษัทประกันสุขภาพและบ้านพักคนชราเอกชน โดยบริษัทมีแผนที่จะขยายธุรกิจในรูปแบบ B2C ต่อไป จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ ตัวอุปกรณ์ถูกออกแบบมาเป็นแอ c เซสซอรี่ที่สามารถสวมใส่ในชีวิตประจำวัน ขนาดเล็ก น้ำหนักเบา พกพาสะดวก และทันทีที่อุปกรณ์ตรวจพบการล้มของผู้สวมใส่ ระบบจะส่งการแจ้งเตือนไปยัง LINE Application ของผู้ดูแล เพื่อให้ผู้ดูแลเข้าช่วยเหลืออย่างทันท่วงที อีกทั้ง Gyro ยังสร้างความแตกต่าง โดยจัดเก็บข้อมูลผ่านระบบ Cloud Application และแสดงผลบนหน้าเว็บไซต์ และยังมีบริการเรียกรถพยาบาล เพื่อส่งผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลที่ใกล้เคียงให้ได้ไวที่สุด